สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับเนาะค่ะเนาะสำหรับ ปุ้ม เห็ดอังกฤษเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะ พ่อหยังครับพ่อแม่พี่น้องฮู้บ่คะนี่ อันนี้เห็ดหนังไก่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นบ่คะ เป็นดงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ายาวลัดฟาดไปเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะค่ะเนาะว่าเห็ดหนังไก่มันเป็นจั่งใดเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าหนังไก่เว้ยติ เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ใต้ดอกเขาสิเป็นจั่งซี้นะค่ะ สิเป็นเกล็ดว่าซั่นเถาะไป สิเป็นคุย นี่ค่ะ แบบนี้ เนาะค่ะเนาะ เป็นคือขนเม่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง จ้า นี่ค่ะเห็ดหนังไก่ สวยๆเลยค่ะ ไปค่ะโบซ่า ฟ้าวเก็บค่ะเฮา มาพ้อของดีแล้วอันนี้ล่ะค่ะเห็ดอันนี้ล่ะผัดกะแซ่บจ้า เนาะค่ะเนาะนี่ ผัดเป็นหยังปฏิผัดคือกะเพราหั่นแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้ามาเก็บกันเลยค่ะบัดนี้เฮา เก็บไปค่ะ พี่น้อง เก็บไปอย่าให้เสียค่ะ เอาไปผัดกินผัดกะเพรานี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแซ่บค่ะ คือหนังไก่คือเนื้อไก่เลยค่ะ นะ ไก่ดอกเพิ่น เอาเก็บกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อยพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า